สวัสดีค่ะ
มาออกมา
วันนี้เรามา ที่ไหนกันเอ่ย
เก็บเห็ดค่ะ
มาหาเก็บเห็ดเนาะข้างทาง
อ๋อแล้วปีใหม่อยู่นะหรือ
ขี่รถเล่น บ้านคือเป็นตาอยู่แท้
ซื้อหมูกระทะมานั่งกินชิวๆอยู่เทิงพู้นเนาะคือสิ
บรรยากาศดีแท้
บรรยากาศ
บรรยากาศดี ใส่ไผ
เอาบ่มีไผอยู่
มีคนอยู่
อุ๊ยตัดแล้ว
บรรยากาศดีมาก
ตัดแล้ว
เอาคือบ่เข้าไปเบิ่งนี่
ตัดพ่อเห็น นี่เด้เขาเจ้าตัดแล้วเด้เขาเจ้าบ่เข้า
จอดจอดจอด
พ่อเห็นอยู่บ่ตัดไม้น่ะ ว่า มีคนลักออกบ่
เบิ่งบ่ได้
เออ
บรรยากาศอีสานบ้านโคกสว่าง
อยากกินข้าวต้มหมู
เอาบ้านหลังนั้นผู้ใดก็อยู่เนี่ย ที่ว่าเฮาว่าเป็นตาอยู่น่ะ
โอ้บ้านยายจันเด้
บ่เออเป็นตาอยู่เนาะ บ้าน
มาอยู่บ้านของ
บ้านน่าอยู่มาก
อยู่บ้าน บ้านอันนั้นแหม
<laughs>
น้องของอัน หยังเกาะประสิทธิภวัฒน์บ่
อ๋อเขางาม เขา ขี่รถเล่นยามเเลง อ๋อ แล้วบ้านหลังนี้บ้านใครอ่ะ
แหมเข้าไปที่ประวัติ
อ๋อ นี่บ่ อ๋ออ๋ออ๋อ มีคนอยู่บ่นี่ อันนี้ เขาเอิ้นอิหยังวะ เขาเอิ้นไผ่ ไผ่เลี้ยงบ่
ไผ่เลี้ยงที่แพนด้ามักกิน
ไผ่เลี้ยง
แม่แล้วแพนด้า
มีไผ่อิหยังบ่แม่นไผ่นี่ ต้นไผ่เลี้ยง
นี่ต้นยูคาลิ
มะพร้าวค่ะมะพร้าว
โอ้ตาย
เลาบ่อยู่เลาไปไสบุ
อยู่โนนสาง
ปลาสวน
บ้านหลายหลังแล้วเนาะอยู่นี่เนาะบ้านบักเงาะต้นนี้คือดกแท้
เรื่อง
สวย มีแต่บ้านหลังสวยๆ
ได้จักหลัง
มึงพาทำไม
มีแต่บ้านหลังสวยๆเลย
สามารถ จากบอกแม่
อ๋อตรงนั้นต้นนั้นมันที่สวยแท้แม่เป็นแม่ต้นนั้นมันสวยสวย มากมาก
ยอด
ชอบที่ว่าเป็นสี เอาอันนี้อีก
อันนี้สวนยาง
นี่
สวนยางตอนนี้
มีสระ แม่มีสระ
สวนยางเพิ่นหาก็ปลูกแม่นบ่
พวก ที่เราไม่เห็น เนาะ ทางแห้ง มันยังว่าคุณมันยังแบบ
หมดแล้วที่น่ะ เที่ยวเข้าไปอยู่อะ
อันนี้บ้านใครอ่ะ
พู้นเลยไปพู้นบ้านน้าตาลไปเราออกทางนี้
เจ้าจำทางออกได้บ่
ได้ <laughs> ฮอดบ้านน้าตาลพู้นเด้อบัดนี้อยู่ดีดีก็ไปฮอดบ้านน้าตาลเนาะ
อันนี้บ้านคุณครูเทียม
บ่แน่เดะเทื่อโค้งเทื่อมี
ขี่รถเล่นเนาะ ขี่รถเล่น เอ้า น้ำบกคักแท้ ป๊าด น้ำน่ะ
ฟ้าทางนั้น
โอ้ น้ำบ่มีเลยพุ่น ฝายนาตาล ต้นมันป่า
นั่นเด็กแม่ควายแนมนาลูก
อันนี้สวนยาง โอ้เลี้ยงควาย
โอ้โอ้
ควายหนทางกินหญ้าเนาะ
แม่น้ำมีอยู่นี่
โอ้คือร่มรื่นดีแท้
ฝนตกนี่จริงกำลังขึ้นแหม
แม่ควายสองสามตัวน่ะมันแนมหนาลูกฉันสวยเหรอเจ้าควายฉันสวย
เย็นสบาย ฉันสวยเหรอเจ้าควาย
ฉันสวยใช่ไหมฉันสวย
เลี้ยงควาย
พูดกับควายเลย
โอ้น้ำมันบ่มีเนาะตรงไปเลย
ไปทางใด ไปทางไหน
เอ้า มันขาดตัวหั้นน่ะมันไปบ่ได้ตัวหั้นน่ะ
ตรงไปจั่งใดมันขาด
โอ้ มันขาดไปบ่ได้ เราต้องคืนตั่ว
อ๋อถ้าไปนี่มันจะอ้อมออกนี่มา
แม่นออกพู้นแหล้ว ตรงไปพู้น
โอ๊ยห่ามึงเอ้ยถนนขาด
ถนนขาดนะคะ ถนนขาด
เราบ่ได้เอารถ
ไปไม่ได้ ต้องกลับคืน
เลี้ยวรถก่อน